ยี่สิบสี่ มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมการประชุมรับฟังข้อสั่งการเกี่ยวกับสถานการณ์และผลกระทบต่อสุขภาพ จากฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ห้องประชุมชัยพฤกษ์ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ยี่สิบเจ็ด มกราคม สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการจัดประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบแปด มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการจัดการศึกษา ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กับบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ณ ห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติชั้น หก กรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายธนากรดอนเหนือเป็นประธานในการประชุมทั้งนี้ทางบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน โดยวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ได้มอบคอมพิวเตอร์มูลค่า หกหมื่น บาท ให้กับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้วย ยี่สิบแปด มกราคม ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้นางสาวรัชนกโชติวิไลวรรณ ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบางกรวย เข้าร่วมการประชุมสัมมนา เพื่อเผยแพร่รายงานสภาวะการศึกษาไทย ไตรมาสที่หนึ่ง ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษากล่าวเปิดการประชุมสัมมนา ณ ห้องกรุงธนบอลลูม ชั้น สาม โรงแรมรอยัลริเวอร์ แขวงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปด มกราคม ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นางสาวเอ็มออน แค้วโลคา นักวิเคราะห์นโยบายและแผน เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน จังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารอุดมสิทธินายก วัดบางอ้อยช้าง ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบแปด มกราคม ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนหลักสูตร ด้านทุจริตศึกษา และประเมินพฤติกรรมเด็กและเยาวชน กิจกรรมการสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักสูตร ด้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่ กิจกรรมที่ หนึ่ง ถอดบทเรียนการขับเคลื่อนหลักสูตรด้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่ โดยมีนายจักรพันธ์ พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ร่วมเป็นวิทยากรอภิปรายในหัวข้อ ถอดบทเรียนการขับเคลื่อนหลักสูตรด้านทุจริตศึกษาในระดับพื้นที่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมนนทบุรี สอง อาคาร สี่ สำนักงานปปช.สนามบินน้ำ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบแปด มกราคม ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มติที่ แปดร้อยสามสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง ณ วัดบางอ้อยช้าง ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ยี่สิบเก้า มกราคม ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นายจักรพันธ์ พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการประชุมชี้แจงคณะกรรมการระดับสนามสอบการทดสอบ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยระบบดิจิทัล ผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ยี่สิบเก้า มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นที่ทำการของห้องสมุดประชาชนจังหวัดนนทบุรี ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสกร.ระดับอำเภอเมืองนนทบุรี เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารดังกล่าว เป็นห้องเรียนของระดับชั้นประถมวัย โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี สามสิบ มกราคม นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี สามสิบเอ็ด มกราคม สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี จัดการประชุมคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี สอง กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้คณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและนิเทศการจัดกิจกรรมในโครงการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษาในสังกัด สกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกร.ระดับอำเภอปากเกร็ด และสกร.ระดับอำเภอไทรน้อย สาม กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายจักรพันธ์ พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี และบุคลากรในสังกัด ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและแนะนำการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงิน บัญชี พัสดุ และตรวจสอบติดตามการดำเนินงานโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ตามแผนการตรวจสอบภายในประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี สี่ กุมภาพันธ์ นายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานการประชุม ติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายจักรพันธ์พงษ์วรารักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี คณะข้าราชการครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เพื่อรับการติดตามการดำเนินงาน และรับฟังแนวทางการดำเนินการนำนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติ ณ ห้องประชุม หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สี่ กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอ เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ เพื่อการจัดการศึกษา ระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี เอส แบค กับสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี และสกร.ระดับอำเภอทั้งหกแห่ง ณ ห้องประชุม หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สี่ กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นางสาวภัสสรแก้วกำเนิด นักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบางบัวทอง ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ห้า กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นางสาวเปรมนภิษวิสันชูบูรณ์ นักจัดการงานทั่วไป เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแก้วกัลยา ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนนทบุรี หก กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี หก กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อทบทวนแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดนนทบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชาวดีบอลลูม อาคารแกรนด์อเวนิว ชั้น สี่ โรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สิบ กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ในฐานะประธานกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และการประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษา ณ ห้องประชุมทุเรียนชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองบางกร่าง ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ในฐานะประธานกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการคัดเลือกการปฏิบัติงานสกร.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ในฐานะประธานกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา เป็นประธานในการประชุมพิจารณาการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษากลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมการประชุมปรับปรุงศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า และการจัดการพื้นที่ของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สิบสอง กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้บุคลากรทางการศึกษาในสังกัด เข้าร่วมงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี สิบสาม กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นายนพพล เก่าบางยาง นักวิชาการศึกษา เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี สิบสี่ กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารสนามกีฬาอเนกประสงค์ ประจำตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ในการนี้สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสกร.ระดับตำบลลำโพ นำนิทรรศการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่และกิจกรรมฝึกอาชีพ ไปร่วมจัดแสดงและสาธิตด้วย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี และผู้อำนวยการศูนย์สกร.ระดับอำเภอทุกแห่ง เข้าร่วมการประชุมวิเคราะห์และทบทวนลักษณะสำคัญขององค์กร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Microsoft Teams ณ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี สิบเก้า กุมภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดนนทบุรี มอบหมายให้ นางสาวภัสสรทรงทัพ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ และนางสาวสาลีเพชรงาม นักวิชาการพัสดุ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายภาครัฐ จังหวัดนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี